กลับมากันต่อกับ The Battlecat นะครับ ในวันนี้เราจะมาทำการลุยห้วงอวกาศกันนะ เอ้ย หลังจากที่เราเล่นค้างไว้ในครั้งที่แล้วนั่นเองนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยมีเทศกาลสมบัติมาด้วยนะครับ แหมเสียดายมากเลยนะครับ เมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่ สิบสอง นะครับ มีแมวข้างหรือว่าแมวอีข้างเนี่ยเข้ามานะ แต่ผมไม่ได้ทำการเล่นนะ ว้า อด แต่ก็รอต่อไปครับ อ๋อ รอบนี้เราอยู่กันที่เนมิราคาราแบสนะครับ มาดูกันว่าเงื่อนไขของเขาคืออะไรครับ ใช้งานแมวเพียง อ๋อ ห้ามใช้งานแมวที่มีราคาเกิน สี่พัน ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ถ้าไม่เกิน สี่พัน เราใช้ได้ทั้งนั้นนะครับ ก็ขอเวลาไปจัดแมวก่อนนะครับ มาครับจัดเสร็จละปะแมวที่ราคาไม่เกิน สี่พัน ก็หาค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่ามันมีเยอะเลยในคลัง โดยส่วนใหญ่แล้วที่เกิน สี่พัน ก็จะเป็นทางด้านของ Uber ซะมากกว่า ถ้าไม่ใช่ Uber ของผมก็มีไม่เกิน สี่พัน เลยนะ ถ้าไม่ใช่ Uber จะไม่มีตัวไหนเกิน สี่พัน เลย อย่าง อ๋อ มีสิ ทางด้านของบาฮามุตนะครับ ที่เกิน สี่พัน นั่นเอง เป็นระดับพิเศษ นับไหมอะบาฮามุต นับบาฮามุตไม่น่านับเป็นตัวธรรมดาป่ะ จริงเป็นตัวที่โคตรโหดเลยนะ อย่าไปนับว่ามันเป็นตัวธรรมดาเลย นับว่ามันเป็นตัวที่โคตรโหดดีกว่า นี่ขนาดผมเก็บสมบัติครบอันนี้แล้วเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองอันแล้วนะครับ พลังโจมตีต่อเอเลี่ยนที่มีติดดาวนะ ยังตบพี่แกอย่างยากเลยครับ <laughs> จะบ้า โห เมื่อกี้ลืมดูนะครับ ขอโทษทีนะ เสียงเกมมันค่อนข้างดังนะ เมื่อกี้ผมลืมดูนะ ไม่แน่ ไอ้โล่พี่แกมันรู้สึกมันแปลกๆ ยังดีที่ว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ นี่แน่ ผมเห็น เพิ่งเห็นนะว่าฐานพี่แกเนี่ยมันเป็นน้ำเต้านี่ เรียบร้อยครับ เนบิวราคาราแบส จบไปแล้ว โอ้ เสียดายไม่ได้สมบัตินะ ถ้าได้สมบัติคงดีกว่านี้นะครับ มาดูที่ว่าเงื่อนไขอันต่อมาคืออะไร ใช้แมวได้สูงสุด ยี่สิบ ตัว ไม่มีปัญหาครับ ขอไปจัดแมวแป๊บนึงครับ ไปครับ ตีอันแต่กันเลย อันแต่ เมืองคุ้นๆนะ อันแต่ มันเคยเห็นที่ไหนวะ เมืองอันแต่ผมว่ามันคุ้นๆเหมือนไอ้นี่ปะ ดวงอาทิตย์ปะ พี่แกให้ใช้แมวห้ามเกิน ยี่สิบ ตัวนะครับ แต่ตัวรับเท้านี่คือขาดไม่ได้เลยนะ ไม่ต้องห่วง ตัวรับเท้าแป๊บไปแป๊บๆเดี๋ยวก็แตกครับ <laughs> แตกปุ๊บเดี๋ยวก็ต้องเรียกใหม่แล้วตัวรับเท้า แตกโคตรไว พี่แกโล่พี่แกไว้ทำอะไรครับ ไอ้เกาะตรงนั้น กันสถานะแล้วเนาะ รู้สึกมันตีไม่เข้า อืม ไม่จริงอะเนี่ย อืม ตีไม่เข้าจริง เฮ้ยงง ทำไมตีไม่เข้าล่ะเนี่ย โชกเลย อืม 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 แตก อืม แตกไปรอบนึง ไป อาวุธตีมัน นี่แน่ ไอ้ยะ ก็ยังรูปหล่อหน้ามนคนหน้าหล่อเหมือนเดิมครับพี่แก เฮ้ยผมชอบพี่แกมันตีเร็วดี ข้อเสียคือตีใกล้ ข้อดีคือตีเร็วนะครับ แต่ข้อเสียคือพี่แกแม่งแบบตีใกล้ไปหน่อย ข้อดีตีเร็ว ข้อเสียตีใกล้ครับ เข้าใจ ระดับธรรมดา เอ้ย อย่างน้อยเราก็ได้สมบัติรอบนี้ เอาเรื่อง ต่อมาเป็นซีรีอุสนะครับ มาดูเงื่อนไขกัน เดิมนะครับ ใช้แมวได้ยี่สิบ เงื่อนไขไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ใช้แมวได้ยี่สิบตัว ยกเว้นแต่จะเจอตัวโหดๆจริงครับ เฮ้ย เฮ้ย เอเลี่ยนตัวใหม่ ยิ่งกว่าเบนเทน ตัวนี้ ผมนี่อึ้งเลย แคนแคน ตีมัน นี่แน่ ตีมันเลย แคนแคนของผม เฮ้ย มันเอาเราไปไว้ไหนอ่ะ อ๋อ มัน มัน warp มัน warp ผมลืมโลเวอร์ได้ไงเนี่ย จริง โลเวอร์ตัวกัน warp เลยนะเนี่ย แต่ผมก็ลืมพี่แกไปเลยได้ เฮ้ย ไอ้นี่ตีเร็วมากอ่ะ ไอตัวที่กินมดอะครับ ดูมันตีดิ ตีเร็วมากอ่ะ โอ้โห มันตอดเอาตอดเอาเลยทุกคน เกินไปว่ะ เอาไปหนึ่งที เอาไปหนึ่งดอก โทษฐานเร็วเกินเหตุ เอาไปหนึ่งดอก ตีมัน อืม บามุดบอกขอต่อยอีกทีดิ อืม ตีเร็วนักเหรอ เฮ้ย บามุดยังเจ็บ เฮ้ย บามุดไม่รอด ไม่รอดแล้วมั้งเนี่ยเรา บามุดมันเข้าถึงตัวไม่ได้อะ เอา บามุดน่าจะไม่รอด เอารอดไม่รอดไม่ผมคิดมันจะไม่รอด มันยังรอดอยู่ มันยังรอดอยู่ อ่ะ ตายไหมเฮ้ย ไม่ตาย โอเค เฮ้ย ไม่ตาย อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตาย ชกบ้านก่อนเร็ว นี่ยะ ชกบ้าน อืม หนึ่งพัน เจ็ดร้อย สี่ร้อย สามร้อย โอเค อุ้ย คิดว่าจะแพ้ซะแล้ว ซีริอุส นะครับ ต่อมาเป็นคาโนปุส ชื่ออะไรวะเนี่ย ไม่ชื่อแต่ละอย่างด่านมันแปลกๆอ่ะ ดูดิ อะไร ซีริอุส คาโนปุส ต่อไปเป็นอะไร ขี้คาตุส ไม่น่าใช่ ไอ้ยะ โห ฮิปโปเหล็ก จะบ้าตาย นั้นมาเจอกันจนได้ รอบนี้เอาโมเนโกะมาด้วย ไม่ได้คิดว่าจะเจอหรอก แต่แค่แบบเผื่อว่าอาจจะโดนไง สรุปโดนจริง โปเล็กมาจริง จะบ้า เอาดันไปอยู่ไกลเกินโมเนโกะตีไม่ถึงอีก โมเนโกะมันตีเป็นเป้าหมายเดียวอ่ะ ต้องคอให้ติคิ ไม่ติคิ ชีวิต <laughs> อุตส่าห์ลุ้นให้ติคิ อ่าโอเค อย่างน้อย แมวโลหะก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ฮะ อะไรอ่ะ แปลกๆอ่ะ มันขนาดนั้นเลยเหรอ กีดเก็บตั้งเจ็ดสิบสอง ผีเสื้อยังไม่มา อ๋อ บอสมันเป็นผีเสื้อ แต่ผีเสื้อยังไม่มา ตายก่อน เอ้ย แตกก่อน งงแล้ว เอ้า ผมลืมอ่าน ข้อตัวละของเวก้านะครับ อ๋อ ใช้ได้เฉพาะแมวแถวบนครับ ทรงนี้ เรียบร้อยครับ หวานหวาน ลืมอ่าน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ากดจนเร็วเกิน กดเร็วเกินครับ ลืมอ่าน สวยละ ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ห้ามปล่อยแมวเกินยี่สิบตัวใช่ไหมล่ะ ก็ปล่อยสแปมไปแล้วกันครับ เผื่อชนะ <laughs> เผื่อชนะ แล้วประเด็นคือตัวทำ damage ไม่มีเลย ตัวทำ damage คืออยู่ด้านล่างหมดครับ ไอ้เหี้ยเราก็ยังมีโมนิโกะกระแทกหน้าได้อยู่หน่อยนึง ไอ้ไม่นะ จิงโจ้ดำว่ะ จิงโจ้ดำว่ะ โมนิโกะลองกระแทกดิ จิงโจ้ดำ อ๋อ จบละ แม่ได้กระแทกโมนิโกะแตกก่อน จิงโจ้ดำมันโหดขนาดเลย ไม่น่าเลย จิงโจ้ดำมาแล้ว ผมว่างานนี้ผมต้องยอมปล่อยบ้านให้กับแกไปก่อน แล้วค่อยกลับมาแก้มือ รวยกรรมเลยอะลืมอ่านอะ หวานหวานเลยแป๊บนึงครับ <laughs> เอาใหม่ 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 มาแล้วกลับมาลองใหม่อีกรอบนึง เมื่อกี้เราพลาดทุกคน โดนเขาเซตหย่อไป แสบกันเลยทีเดียว <laughs> เซตหย่อไปไหม เอาดี เกินไปคนเราโคตรน่ากลัวเมื่อกี้พี่แกเล่นซะสยองเลยอะโอ้ยแคนแคนกระเด็น เออ นี่ไงเอาคืนไปดิเขาจะเอาจิงโจ้ดำออกมาต่อยเราแน่นอนเลยตรงแต่ไม่เป็นไรหรอกบ้าบ้า ไม่ไงซัดมัน บาฮามุดมันจะต่อยกับจิงโจ้ไหวไหมเนี่ยเอ้ยมันก็ไหวอยู่นะ ไม่ถึงขั้นแพ้ ตกใจนึกว่าบาฮามุดมันจะแพ้จิงโจ้ดำครับ ได้อยู่ อืม เรียบร้อย อ่ะแม่งชั่ว เยอะบาฮามุดจะสู้ไม่ได้ซะและอันเดอะไรครับ อันเดบาลานเหรอ เงื่อนไขนะครับก็คือใช้งานแมวจากแถวหนึ่งเท่านั้นนะ เหมือนเดิมนะครับ อันเดบาลาน อืม ไป ลุยกันเลยก็ได้ คือเรายังไม่รู้นะครับว่า เราเจอกับอะไร อันเดบาลาน ให้ใช้ได้แค่แถวหนึ่งเท่านั้นไม่เป็นไร เอ๊ะ ทำไม ไม่ปล่อยตัวออกมา อย่าบอกนะว่า มันยังไงยังไงอยู่นะ พวกไม่ปล่อยตัวเนี่ย มันมีเล่ห์ลม ไม่ใช่เล่ห์ลมเขาเรียกรับลมคมในนะไอ้พวกเนี้ย เชื่อใจไม่ได้นะครับ เห็นไม่ปล่อยบางทีมันมารอบเดียวคือแบบเป็นเป็นฝูงเลยอะไรอย่างงี้นะ ต้องระวัง ยังยังไม่ปล่อย ไม่เจอบอสมันครับ บอสมันคือใคร ยังไม่ปล่อยออกมา ใครกันนะที่เป็นบอส เผยตัวมาสิพี่ ผมว่าปล่อยบาฮามุดเอาไปต่อยด้วยกัน ดูท่ามันไม่น่าจะโชว์ อือใครกันนะที่เป็นบอสของด่านนี้ อยากเห็นหน้าจังเลย ต้องเคาะบ้านอีกสักหน่อย ฮะ ไม่ไม่น่าใช่ป่ะครับ จริงๆอ่ะ มันปึ๊บพับปึ๊บพับไปเลยอ่ะ แปลกเว้ย เดี๋ยวขอดูทีสิ อ๋อ ไม่มีบอส มีแค่ตัวติดดาว เฮ้ย ด่านนี้อาจจะมีบอสก็ได้ครับ เงื่อนไขของด่านนี้คือใช้แมวแถวหนึ่งเท่านั้น โอเค ยังเหมือนเดิมครับ ก็พยายามใช้แมวจากแถวหนึ่งเท่านั้น จัดไป อุ้ย ชิบกายแล้วเรียกผิด เผลอไปเรียกเจ้าตัวแมว sniper โอ้ยพี่แกเป็นเทพมันเทพที่มันเอื้อมยากจริงๆนะครับ นั้น แมวแคนแคนดันตบไม่โดนนะ เพราะว่าแมว snipe ดันไปผลักออกให้ ด้วยความหวังดีจาก sniper นะครับ เป็นความหวังร้ายที่ทำให้แคนแคนเกือบแตก ฝั่งข้ามเอาจิงโจ้เหล็กมาว่ะ โอเคครับพี่แกยังตึงอะแต่ละตัวฝั่งข้ามมาดิ กิงคองเหรอ บามุดต่อยตีไง บามุดต่อยชาร์จต่อยผมชอบบามุดอะ ชาร์จต่อยเฮ้ย เนี่ยมันต้องแบบนี้ มีบาฮามุดแล้วมีแรงเล่นนี่ไงโอเคเราไม่ได้สมบัติครับเศร้าอ่ะจบเลยนึกว่าจะได้สมบัติเอารอบนี้ไม่มีเงื่อนไขแบบนี้หมายความว่าเราสามารถจะจู่โจมพี่แกได้แบบเต็มที่เหรอครับแป๊บนึงนะครับทางนั้นอ่ะเอาละครับกลับมาเอาคืนสักหน่อยกลับมาเอาคืนเลยล่ะกลับมากันต่อกับเดนิส หายไปนานหน่อยขอเวลาแบบไปนั่งหาตัวก่อนครับก็เลยกลับมานานหน่อยอ่ะเออ เปิดมาด่านนี้ดีอ่ะเขาแบบว่า ให้เราเอาตัวอะไรก็ได้สู้นะครับแต่ว่า <coughs> monster พี่แกโคตรโหดอะต้องมีบอสแน่ๆผมรอลุ้นอยู่นะว่าบอสมันคือตัวอะไรคือมันต้องมียังไงก็ต้องมีบอสไอ้พวกเนี้ย แต่บอสมันคือตัวอะไรแค่นั้นแหละไม่หยุดเลยอ่ะเงินไม่เด้งเลยเว้ยแปลกมาแล้วครับบอสบอสมันคือตัวอะไรครับเนี่ย ฮะ เฮ้ยตัวตุ่นเหรอใช่ปะผมเห็นตัวตุ่นเว้ย ไม่ผมงงอ่ะแล้วงี้ตัวตุ่นจะทำไงถึงจะโจมตีตัวตุ่นได้ครับอุ้ยเฮ้ยเป็นครั้งแรกนะที่ผมได้เห็นแบบแมวตัวเองแบบอันนี้ โอ้ my god เมื่อก่อนคิดว่ายานมันเล็กนะ ไม่เล็กนะเนี่ยยานนายพลนะใหญ่มากนะทุกคนดูยานนายพลดิเนี่ยอืมคิดว่ายานนายพลลำเล็กๆนะครับไม่เล็กนะทุกคน ลำใหญ่มากมัน warp นายพล <laughs> มัน warp นายพลไว้ข้างหลังเฮ้ย warp นายพลไว้ข้างหลังไปแล้วไป นี่เจอนายพลผมเน้นๆ เปรี้ยง ชอบมากเลยนายพลมันตีค่อนข้างเร็วนะเดี๋ยวพี่แกได้ damage ค่อนข้างโหดด้วยนะครับ นิ่งๆหน่อยน้องนิ่งๆหน่อยน้องนายพลจัดให้ไปหนึ่งดอกเฮ้ยนายพลผมหาย ไม่ใช่ใช่ปะยังอยู่ปะเหมือนจะหายไปแล้วครับนายพลอ๋อยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยานหายตกใจโธ่ๆนึกว่านายพลหายเรียบร้อยครับสำหรับเดเนฟเดเนฟนี่น่าจะมีแบบบอส เออโหดอะไรอย่างงี้มันก็เลยแบบ นี่ อะไรเนี่ยเรานะจักรวาลอะไรก็ไม่รู้ครับเงื่อนไขของพี่แกก็คือ ใช้ได้เฉพาะพิเศษ rare แล้วก็ super rare นะครับไปจัดตัวอีกแล้ว ไปครับจัดทัพแมวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองดูกันนะว่ามันจะโจมตีไหวไหม <laughs> เหมือนกวนประสาท เปิดเกมมาปล่อยตัวมาแล้วแล้วถามจริงใครจะสู้ได้วะเนี่ยแล้วดูดิคือแบบแม่ง คือเอาหน้ามา เรียกได้ว่าแทบจะจูบกันอยู่แล้วอะฐานเรากับฐานศัตรูอะตาจะไหล เพื่ออะไรวะเนี่ยทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่ออะไรทำทั้งหมดไปเพื่ออะไร น่าจะจูบกันอยู่แล้วทุกคนดูดิเนี่ยไม่เป็นไรครับเรายังพอมีบาฮามุตอยู่นะ หวังว่ามันคงไม่มีตัวโหดๆออกมาใช่ไหมรอลุ้นอย่างเดียวครับมาแล้วตัวโหดๆนี่ไงตัวติดดาวนี่แหละโหดบอกเลย เอ้าบาฮามุตกระเด็นอีกแก คือต้องให้ได้ตีบ้านอะบาฮามุตอะมันแรงนะผมอยากให้มันแบบเดินไปถึงปุ๊บตบบ้านเลยอะไรเงี้ย น่าจะทำไม่ได้ ฝั่งศัตรู ยัดบ้านไว้อยู่เอ้าเรียบร้อยสวยเฮ้ นี่แหละอยากให้แบบนี้แหละอยากให้บาฮามุตไปถึงหน้าบ้านครับมันจะได้ตีบ้านให้เรานะโอเคนะเมื่อกี้ไม่มีบอสมั้งครับมินน่าจะมีแต่ mini boss อันนี้ดาวไซเทอร์นะครับดูครับพิเศษ rare super rare เหมือนเดิมครับ เขาให้ใช้แค่ พิเศษ rare super rare เหมือนด่านเมื่อกี้เลยเพราะงั้นไม่จำเป็นต้องจัดตัวครับใช้แบบเดิมไปก่อนถ้ามันไหวอะนะ ทำไมมันแปลกๆวะ รีบเหรอรีบเหรอเราอะไอผีเสื้อมันรีบเหรอ ตีมันแค้นๆไม่ไง ไม่รู้แฮะแต่มันแปลกๆ <laughs> มันยังไงนะ มันแปลกๆอยู่นะ ชกไป บามุด มันแปลกๆอยู่นะ บามุดชก ชกไป อย่าแพ้นะเว้ย ถ้าบามุดแพ้คือเราไม่มีตัวทำ damage ละ ตัวทำ damage แรงๆก็มีบาฮามุดอะตอนนี้ที่แบบช่วยเราได้แบบตึงๆ <laughs> ไม่ว่าจะยังไงก็ช่าง ถ้าเกิดสมมติว่าใช้แมวพิเศษได้บาฮามุดจะเป็นหนึ่งในใจเราเสมอ ผมชอบอะมันต่อยเร็วดีรัวดี แล้วรู้สึกมันต่อยแรงดีอะมันต่อยต่อยปุ๊บก็คือแบบฝั่งศัตรูสะดุ้งเลยอะไรเงี้ย อันนี้ไคอูนะครับ เฮ้ย แปลกว่ะ ทำไมไคอูมีศัตรูแค่สองตัว เงื่อนไขอะ แต่เก็บเยอะนะครับ เก็บเจ็ดสิบสี่เลยนะ แต่มีแค่สองตัว โอ้ยเฮีย ว่าแล้ว แล้วโล่มันจะแตกยังไง ไอที่ป้องกันอะ ผมอยากรู้ สวย <laughs> สวยแล้ว โอ้ my god เอ้ยอย่างน้อยมีแมวกระสุนปืนไว้อยู่ แมว sniper สู้ไม่ได้ก็ยื้อกันทั้งวันนี่แหละ ไม่ต้องไปไหนหรอก ทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งเขาครับ ไม่ต้องไปไหน ยื้อทั้งวันนี่แหละ อยู่มายาวๆเลย <laughs> ไม่ต้องห่วง ผมเคยเอาโรเวอร์ตีหมูเอเลี่ยนมาแล้ว ไม่ว่ามันจะนานแค่ไหนผมก็คงทนได้ ผมคิดว่าคงไม่น่ามีอะไรหนักเท่ากับเอเลี่ยนละ คือโคตรของโคตรนานอ่ะ ผมไม่มีตัวอะไรตีมัน มันตี wave อีกต่างหาก ผมต้องใช้โรเวอร์ตีมันอะ คิดว่าผมนั่งรอนานมากๆกว่าจะผ่าน เพราะงั้นด่านนี้ก็คงไม่น่ามีปัญหาแหละ ถ้านั่งรอนะ ไปได้ <laughs> อีไง เอาดิ เจ้าจ้องจะทำอะไร อย่าคิดเชียวนะ ที่จะเข้ามาสู่บ้านของเรา เก็บตังค์รอบาฮามุดแล้วกันครับ ถ้างั้นนะ เรียกแค่แมวป้องกันเท้าไปก็พอ บาฮามุดสี่พันห้าต้องมาแล้วนะ ลองดูดิ บาฮามุดต่อยโล่แตก ต่อยเกาะแตกเลยว่ะ แต่ว่า โอเค ช้างตาย ฝันดี ยื้อตั้งนาน เพื่อบาฮามุดตัวเดียว เออ ได้ดีเลิศ ดี ดีมาก ดีแล้ว จะได้ไม่ต้องกลับมาเล่นอีก จะบ้าตาย อ้าว ด่านสุดท้ายแล้วเหรอ หมดไปแล้วนะครับสำหรับคะแนนพลังงานนั่นเอง ก็ <laughs> ก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ได้เห็นอะไรแบบแปลกๆด้วยนะ คลิปนี้ได้แบบว่าอยู่ๆก็จอมันหดลง แล้วก็ได้ยานรบใหญ่ๆนะครับ ของเจ้าตัวแมวนายพลนะ ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย หันหลังมาจะให้ตอบ รู้ว่าคิดอะไรอ่ะ